หลังจากที่นายบุญทรง เตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นักโทษคดีจำนำข้าว ได้รับการพักโทษ มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันอย่างกว้างขวาง และก็เชื่อมโยงไปถึงกรณี ของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่งถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตัดสินจำคุกห้าปี แล้วก็กำลังหนีคดี แล้วก็มีข่าวว่าจะกลับประเทศไทยก่อนสงกรานต์ที่จะถึงนี้ ผมต้องเรียนว่าการวิพากษ์วิจารณ์ เรื่องการพักโทษของคุณบุญทรง ก็ต้องแยกให้ออกระหว่างโทษจำคุก กับการพักโทษ ซึ่งคุณบุญทรงได้ปฏิบัติตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ นั่นก็คือเมื่อ จำคุกได้สองในสามก็มีสิทธิ์ ได้รับการพักโทษ แต่ประเด็นที่ถามถึงโทษ ทำไม ลดลงเร็วมาก กรณีของคุณบุญทรงศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตัดสินจำคุกสี่สิบแปดปี แต่ว่าติดจริงก็สิบ แปดปีประมาณแปดปีติดจริง ก็ได้รับการลดโทษตามลำดับ ถ้าถามเรื่องการลดโทษว่ามีมาตรฐานเช่นไรก็ต้องไปดู ว่าระเบียบของกรมราชทัณฑ์ มีความลักลั่นหรือว่าปฏิบัติเป็นมาตรฐานเดียวกันหรือไม่ สมัยที่ผมเป็นนักโทษ แล้วเข้าสู่เรือนจำ โดยปกติเมื่อมีพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษ นักโทษที่คดีถึงที่สุดแล้วก็เข้าสู่เรือนจำแล้วก็จะได้รับการลดโทษ ทันที แต่ในกรณีของผมเนี่ยได้มีมติครม.กำหนดให้นักโทษทุกคนต้องจำคุกหนึ่งในสามก่อนถึงจะได้รับสิทธิ์ลดโทษ ซึ่งผมก็ไม่ได้รับสิทธิ์อันนั้น เพราะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไข หรือว่าในบางกรณี เรื่องการพักโทษพิเศษ ซึ่งกรมราชทัณฑ์เคยประกาศ ในช่วงที่มีนักโทษ วี ไอ พี นักโทษที่มีชื่อเสียง มีเจตนาที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับนักโทษเหล่านั้น ก็มีการออกประกาศของกรมราชทัณฑ์ เรื่องการ หลักเกณฑ์การคัดเลือกนักโทษ เด็ดขาดเข้าสู่โครงการพักโทษลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษนักโทษเด็ดขาดที่มีโทษระยะสั้น ซึ่งได้ประกาศเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงนามโดยนายอายุธสินทบพันธ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ในขณะนั้น ตอนนั้นผมจะใช้สิทธิ์ ประกาศฉบับนี้ แต่ว่า ได้รับคำตอบจากกรมราชทัณฑ์ว่า ประกาศฉบับนี้ยกเลิกไปแล้ว นั่นก็คือว่าหมายความว่าใช้บังคับเฉพาะคนกลุ่มหนึ่งเมื่อใช้บังคับเสร็จก็ยกเลิก ซึ่งแสดงให้เห็นความลักลั่นของของกรมราชทัณฑ์ ถ้ารัฐมนตรีหรืออธิบดี คนหนึ่งคนใด ต้องการที่จะช่วยเหลือใครก็สามารถออกได้ ตามอำเภอใจ ซึ่งไม่มีมาตรฐานใดบังคับ อันนี้แสดงให้เห็นได้ชัดนะครับว่า กรมราชทัณฑ์มีความลักลั่น ในการออกระเบียบ เพราะการออกระเบียบใดๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของกรมราชทัณฑ์ผมอยากจะเรียกร้องนะครับ ให้ใช้มาตรฐานเดียว แล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ถ้าออกไปแล้วมีจุดอ่อนก็ไปปรับปรุง ไม่ใช่อ้างว่ามีจุดอ่อนแล้วก็ยกเลิก อันนี้แสดงว่าเอื้อประโยชน์ให้กับคนใดคนหนึ่งเมื่อเอื้อประโยชน์เสร็จก็จะยกเลิก อย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าต้องไปทบทวนว่าผู้ใช้อำนาจนั้นเนี่ยปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือไม่ครับ ก็ฝากไปยังกรมราชทัณฑ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ให้ทบทวนเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่าทำไมนักโทษ บางคนออกมาเร็ว โครงการจำนำข้าวรัฐบาลใช้หนี้โครงการยังไม่เสร็จเลย ผู้ถูกดำเนินคดี ได้รับการปล่อยตัวแล้ว ถ้าจะแก้ไขก็ไปแก้ไขระบบ ของการออกประกาศหรือกฎ กระทรวงหรือระเบียบของกรมราชทัณฑ์ รวมไปถึง ท้ายพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษก็ต้องไปดูด้วยว่ามีเงื่อนไขในการบังคับใช้อย่างไร ในฐานะผู้มีประสบการณ์ตรง ฝากไปยังผู้เกี่ยวข้องได้พิจารณาเรื่องนี้เพื่อไม่ให้สังคม ได้ติฉินนินทาหรือวิพากษ์วิจารณ์ กันต่อไปครับ